สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำก้อนเห็ดจากฟางข้าวนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะเห็ดนางฟ้ากับ นางรมเทานะครับ ก็วันนี้ก็จะมาฟางทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับ ส่วนผสมที่เราจะทำวันนี้นะครับ ก็จะมีฟางนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ น้ำตอนนี้ ผมกำลังเปิดน้ำเข้าไปในถัง ครับเป็นถังสีฟ้า ถังสองร้อยลิตรนะครับ แต่ผมจะใส่น้ำไปประมาณสัก หนึ่งร้อยลิตรนะครับ แต่ผมก็จะผสม กากน้ำตาลลงไปประมาณ สองกิโลนะครับ โดโลไมต์นะครับ ประมาณสองกิโลนะครับ ใส่เลย ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ผสมน้ำลงไปแล้วนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลแล้วก็มีส่วนผสมของ โดโลไมต์นะครับ วันนี้ผมจะแช่ประประมาณสองก้อนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาตามกันดูนะครับ ส่วนผสมนี้มีแค่นะครับ มีน้ำมีกากน้ำตาลแล้วก็โดโลไมต์แค่ สามอย่างนะครับ โอเคครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาฟางใส่ นะครับ
Wow!
ครับหลังจากที่เรา นำฟางมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็ให้น้ำเขาไหลออก ทั้งคืนแล้วนะครับ ก็จะ เช้านี้นะครับ ก็จะมาเอาฟางที่เราวางไว้ตรงนี้ใส่ถุงนะครับ เพื่อที่จะทำก้อน เอาไปนึ่งนะครับ นึ่งฆ่าเชื้อ การหยอดเชื้อเห็ดนะครับ ก็เป็นวิธีที่ประยุกต์เอานะครับ ตามความเหมาะสมของ เราเองนะครับ ก็ ผลิต ตัวกรวยตัวนี้ก็จาก ขวด น้ำอัดลมนะครับ ปาด ช่วงบนเป็นกรวยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยท่อ พี วี ซี ทำให้ปลายแหลมหน่อยนึงนะครับ การหยอดเราก็จะใช้เชื้อที่เหมาะสมนะครับ เต็ม เดิน เต็มแล้วนะครับทำการ เจาะรูหยอดลงไปประมาณสัก จำนวนหนึ่งนะครับ ก็เราจะก้อนนี้ก้อนไม่ใหญ่มากนะครับ เลยหยอดประมาณสี่ สี่ สี่ สี่ด้านนะครับ สี่ รอบๆก้อนนะครับ ถ้าก้อนใหญ่กว่านี้อาจจะเป็นแปดนะครับ ตอนนี้มันก้อนไม่ใหญ่มาก ขนาดน่าจะประมาณโลครึ่งนะครับ ก้อนตัวนี้ ขึ้นอยู่กับว่าถุงของเราเราทำก้อนได้ขนาดเท่าไหร่ นี่นะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ให้ ผู้ชำนาญการเขาทำก่อน ครับ สี่ด้าน นี่นะครับ การหยอดเชื้อของเรา ก็หยอดทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ของเราก้อนขนาดเท่านี้นะครับ ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ คือเราข้างบนนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ ตรงจุก เพราะว่า เราไม่อยากเปิดตรงนี้นะครับ หยอด ด้านข้างเอานะครับ เพื่อที่จะให้การเดินของเชื้อได้กระจายได้ง่ายๆนะครับ หลายจุดพร้อมกัน นะครับ เชื้อเพิ่งหยอดไปประมาณสองวัน นะครับ สองวันก็เดินให้เห็นแล้วนะครับ แสดงว่าเชื้อแข็งแรงอยู่ แต่ก็ยังไม่ แน่ใจนะครับ ว่าจะเดินไปเต็มก้อนไหมนะครับ นะครับ ถ้าหยอดเยอะมันก็จะ ค่อนข้างจะไปได้เยอะ สองวันนะครับ สองวันเดิน เชื้อกระจายออกมาได้แล้ว ต้องรอประมาณสัก สิบห้าวันนะครับ ยี่สิบวัน ผมไม่แน่ใจว่าฟางจะเดินได้เร็ว น่าจะเดินได้เร็วพอสมควรนะครับ อย่างตรงนี้ก็เนี่ยนะครับ เชื้อเดิน นี่นะครับ เห็นความแตกต่าง ก็ต้องดูว่าความชื้นที่ทำนี้น่าจะพอเหมาะเหมาะเจาะไหมนะครับ ถ้าชื้นเกินไปก็เชื้ออาจจะเดินไม่ได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็มีไอน้ำค่อนข้างจะเยอะหน่อย แต่ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าไอน้ำนี่เกิดจาก ความร้อนในก้อนเยอะกว่าข้างนอกหรือเปล่านะครับ อ่าเชื้อเดิน